สวัสดีครับ วันนี้สองพี่น้องสไตล์บ้านๆจะมาสอนวิธีการขับรถเกียร์ออโต้นะฮะ ตอนนี้ได้พรีเซนเตอร์ซับบิง <laughs> เอาวิธีแรก
เริ่มบอก
อ่ะเริ่มครั้งแรกครับ เอาเดี๋ยวบ่ได้คุมพวงมาลัยน้ำเนี่ย <laughs> ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่
เกือบยี่สิบ
ยังก็ ฮะ
เกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็
รอบที่สาม
รอบที่สามนะครับ อันนี้เหลือแต่เพลงยังเปิดฟังไม่ทันเป็นนะฮะ <laughs> มือใหม่ฮะตอนนี้ มีการตีโค้งแบบเดอะฟาสด้วย เอาโอ้คือพัฒนาขึ้น พัดเนี่ยเด้อย่าตีอย่าตีหน้าเด้ให้พัดเด้ <laughs> เอาตัวนี้ การขับรถครั้งแรก เดี๋ยวจะมาบอกระบบเกียร์นะตอนนี้ให้ ให้ คืออีกอย่าง
คือคำบอกก่อน
<laughs> ให้ยังให้ยังก็ ให้ พิตีวลียังก็ไอ้ที่เขาอันนั้นนะ ให้ ให้นางแบบเนาะเอาง่ายๆของเราขับไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะมาบอก ตัวนี้เป็นเชฟแคปติว่าครับ ผมมาอีกตัวหนึ่งพอดีก็ <laughs> ให้หน้า นี่เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์ทั้งหมดมีอยู่ห้าเกียร์ครับ เป็นออโต้ เกียร์เกียร์ดีคือว่าเป็นเกียร์สำหรับการเดินทางนะฮะ ส่วนเกียร์ P
สรุปสิอธิบายเกียร์หรือแนวทาง
P นี่คือไว้สำหรับจอดครับ เวลาเราจอดแล้วก็วางไปเกียร์ P นะครับ
เสได้มา
เกียร์ เกียร์ R นี่เป็นเกียร์ถอยครับ เหมือนรถทั่วๆไปครับ เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่าง หลายๆคนก็คงจะ จะรู้ดีครับ ตอนนี้เราก็ สองข้างทางครับ แดดออกจ้าครับไปเรื่อยๆ ครั้งที่สามนี้ ถือว่าพัฒนาได้ดีมากครับ เป็น สอนเองกับขากับตีนกับมือครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ถึงค่อยๆ ตาขางก็ลึก
อย่าบังกระจก
นะโอ้โอ้โทษโทษโทษ ตอนนี้เป็นกระจกมองหลังนะฮะ สำหรับมือใหม่ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะมาทวนความจำอะ โอเค ตอนนี้ให้ นาง เนี่ยน่าได้จอดห่มเลยนะ เดี๋ยวให้นางจอด
จอดตรงนี้บ่
จ้ะ <laughs> เอาเบรก เบรก เบรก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  อ่าเบรกเสร็จทำยังไง เวลาหยุดรถเสร็จ นะครับปึ๊บปึ๊บอ่า โอเคแล้วก็ปล่อยขา เดี๋ยวขอ ถ่ายรีวิวสักพักนะครับ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ยกสองครับ มาดูนางใส่เกียร์นะฮะ ตอนนี้นางเหยียบเบรกแล้วแล้วนางก็ปึ๊บ นางดึงรูดทีเดียวเลยครับ <laughs> อ่าเตรียมไปครับ โอเคเป็นวิธีการง่ายๆครับการขับรถเกียร์ออโต้ไม่มีอะไรมากมายครับ หลายๆคนอาจจะกลัวกันว่า เพราะว่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก <laughs> ครับยังไง คลิปนี้ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยว จะมาดูว่า
งวดหน้าเอาสัก
อัน อัน พิตตี้นางนางได <laughs> จะมา ขับครับ อัน เดี๋ยว ถ้าอยาก ยังก็
โอ้ย ว่าแล้วก็บ่
อันน่ะอันน่ะนั่งฝากเฟซบุ๊กเลยตี
ฝาก Facebook เหรอคะ
เออ
Facebook นนทิยานะคะ แอดไปได้ค่ะ
เออรับรับทุกคน
ค่ะ
รับเพื่อนทุกคนเออครับ จะได้ก็ <laughs> สวัสดีครับเอาเอาสวัสดีเด็ดดิเมืองทางนำเนี่ยสวัสดี <laughs> เออบ่
<laughs> เขาโค้งอยู่
อ่านี่โค้งเป็นโค้งหักศอกครับโค้งปราบเซียน ครับ ครับ
ครับ
ทางดำเลยนะฮะตอนนี้
ครับครับครับ
อ่า อ่าบายบายก่อนกันที สวัสดีค่ะเออ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ เบาเบา นั่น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  มาได้แล้ว คนใหญ่เราบ่จากเด็กตกลูกเด็กหลานเนี่ย <laughs> มาอย่างเดียวเนี่ย อืมมันนี่ อ่ะสะพานแคบๆ อ่า อืมใช่ละ ได้ ปึ๊บ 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 บังบ่ ข้างบนเนี่ย เห็นบ่ เบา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 อ่าโอเค โอเควันนี้ตามกงอยู่ <laughs> นี่ อ่ะ กลับเมื่อเลย